ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ มังกรฟ้ามหารวย ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไลน์ แอดบีรวย ไปหลอนกันครับ ตอนนี้น้องตะวันยกมือให้สัญญาณว่าสายแรกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้รับเกียรติจากอาจารย์เหน่งไทยสักยันต์เนี่ยตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณนัทครับ
โอ้โหอาจารย์ขอบพระคุณมากนะครับที่โทรมาในรายการ
ยินดีครับ
ถามก่อนเลยว่าอาจารย์สบายดีไหม
ไม่ได้เจอกันสองปีแล้วมั้งสบายดีครับสบายดีมาก
จริงเหรอ อุ้ย สองปีแล้วเหรออาจารย์
น่าจะถึง
โอ้โหเอาอาจารย์เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะว่าเรื่องราวอาจารย์เป็นยังไงบ้างแล้วก็จะสามารถไปสักยันต์กับอาจารย์ได้ที่ไหนอะไรยังไงเนาะแต่ว่าวันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุณไสย
ใช่ครับเนื่องจากว่าทางทางคุณนัททำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุณไสย
ครับ
ในรายการคืนคืนเผาผีใช่ไหมครับ
ครับครับอาจารย์
ก็คนติดตามค่อนข้างเยอะก็อยากจะได้เรื่องราวที่จะแชร์ประสบการณ์กัน
โอเคอาจารย์ก่อนอื่นที่จะเล่าเหมือนเสียงอาจารย์อู้อู้ครับไม่ค่อยชัดครับ
วันนี้เป็นหวัดหรือเปล่าครับ
เออเหมือน
เกี่ยวกับเป็นหวัดไหมแต่แต่อู้จากสถานที่ใช่ไหมอาจารย์เปิดประตูให้กว้างหน่อยอาจารย์เข้ามาคุยในห้องไง
อ๋อเหมือนกับเป็นเสียงก้องๆอย่างเงี้ยอาจารย์
อ๋ออ่าตอนนี้ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้นเลยครับอาจารย์
ครับ
อ่ะ
อาจารย์ประตูห้อง
โอเคขอโทษด้วยนะครับอาจารย์อาจารย์ครับเรื่องคุณไสยย้อนกลับเนี่ยมันเป็นยังไงครับอาจารย์
คุณมันคือการที่เราเรียกว่าเราไปทำของใส่คนอื่นคำว่าคุณไสยเดี๋ยวอาจารย์ต้องอธิบายก่อนคนเข้าใจเข้าใจคำว่าคุณไสยเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเรื่องของมนต์ดำการฆ่าการการกระทำไม่ดีใส่กันซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ทั้งหมดครับ
ครับ ครับ
คำว่าไสยะหรือว่าไสวะเนี่ยไสวะนี่คือศาสตร์ของพระศิวะนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูงถ่ายทอดโดยพระฤาษีนารอดลงมา
ครับ
หาหาพวกเราซึ่งคนที่นับถือครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะนับถือครูครูฤาษี
ครับ
ซึ่งเป็นฤาษีนารอดจะเป็นองค์ปฐมซึ่งรับศาสตร์จากพระศิวะวิชาการต่างๆลงมาถ่ายทอดให้กับมนุษย์
อือฮึ
นะครับแต่คนเข้าใจว่าไสยศาสตร์ก็คือไสยาเพราะว่าไสยาคือความตาย
อืม
พระอย่างพระพระที่เป็นตามตามไสยาคือพระพุทธเจ้าท่านทรงปรินิพพานท่านั้น
ครับ
อ่ามันมีความหมายหลากหลายครับแต่ว่าขาวกับดำมันไม่มีการแยก
อืม
เหมือนหยินกับหยางที่จริงมันก็ต้องสำคัญกันทีนี้เราคนเราเนี่ยคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีก็เลยกลายเป็นไสยดำทั้งทั้งที่เป็นวิชาเดียวกัน
ครับ
ครับผม
อาจารย์ผมขอโทษอีกทีหนึ่งอาจารย์เปิดโฟนไหมฮะ
อาจารย์ใช้หูฟังครับงั้นเดี๋ยวอาจารย์ดึงหูฟังออกก่อน
อ๋อ โอเค ได้ได้ได้ผมรบกวนอาจารย์ดึงหูฟังออกนิดได้ไหมฮะอ่า รู้
โอเค ตอนนี้เป็นไงครับบ้างครับ
โอเค แหมอย่างนี้แจ๋วเลยครับอาจารย์
โอเคครับ
ขอโทษทีครับ
อาจารย์กลัวกลัว เอฟ ซี คุณนัทจะได้ยินเสียงอาจารย์ไม่ชัดก็เลยใช้หูฟัง
อ๋อ อย่างนี้ชัดเลยครับอาจารย์ครับอย่างนี้ชัดเลย
หูฟังแบบมีสายครับผมอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ ต่อได้เลยครับอาจารย์
ครับผมก็ก็อย่างพวกเราเราที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะต้องเรียนวิชาการต่างๆทั้งการถอดถอนต่างๆและวิชาที่กระทำคนนี่กรรมคำว่ากระทำในที่นี้หมายถึงว่าทำให้คนได้ดีนะครับ
อืม
ถูกไหมแต่แต่ในตรงกันข้ามเราทำให้คนได้ดีได้เราก็ทำให้คนตกต่ำได้เช่นกัน
โอ้ย
เขาเรียกว่าการสักสาบ
อืม
อ่ะเราเอาคาถาดีๆสักให้คุณ
ครับ
คุณก็ได้รับพรต่างๆเหล่านั้นตามความเชื่อของคาถาและความหมายของคาถานั้นๆฤทธิ์ของคาถานั้นๆแต่ถ้าอาจารย์ที่ไม่ดีเอาคาถาแช่งชักคนแช่งคนคาถาพระกาฬหรืออะไรต่างๆสักใส่ให้คุณคุณก็ไม่รู้ตัวแต่ชีวิตคุณทำไมมันแย่ลงเรื่อยๆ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 แทนที่จะมีคนติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นกลายเป็นน้อยลงน้อยลงชีวิตก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นก็คือมันก็คือวิชาเดียวกันแต่ว่าแยกการกระทำกันเท่านั้นเองครับว่าทำดีกับทำไม่ดีทีนี้พอมาถึงเรื่องของ
อ้อ อืม อืม
ไสยศาสตร์ในที่นี้ตามความเข้าใจของคนทั้งหลายก็คือใส่ที่ให้โทษกับคนมากกว่า
ครับ
เพราะว่าการที่เรามาพูดอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ระวังตัว
ครับ
ใช่ไหมครับการสักก็มีข้อห้ามต่างๆเช่นห้ามกินของไหว้ผีของเหลือเดนของงานศพ
อืม
ต่างๆพวกนี้ก็ก็ป้องกันการกระทำต่างๆเหล่านั้นจากบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคย
ครับ
มาทำใส่เราให้เราเกิดอาการต่างๆตามที่เขาอยากให้เป็นเช่นยาสั่งยาเบื่อแต่ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็พวกยาเสน่ห์ยาเสียสาวผู้หญิงไปกินเหล้าแก้วคนอื่นที่เขาหยิบยื่นให้ก็เป็นการไม่ปลอดภัยกับตัวเอง
ครับ อืม
นี่แหละคนสักยันต์ถึงต้องระวังตัวเองในเรื่องนี้มากๆเลยครับ
ครับอาจารย์
ก็อาจารย์จะเล่าประสบการณ์หนึ่งให้ฟังกับเพื่อนรุ่นน้องของอาจารย์คนหนึ่งที่เรียนวิชามาน่าจะเป็นรุ่นหลังอาจารย์ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ปีเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานและเกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับ
อ้อ
ไม่ใช่ว่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำฆ่าให้ตายเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเกิดอยู่กับดินแดนที่ห่างไกลบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ใช่
ครับ
ในกรุงเทพใจกลางอยู่เขตลาดกระบังนี่เอง
โอ้โฮ ครับ
ครับก็อาจารย์ก็เรียนกับเรียนวิชากับอาจารย์หลายๆท่านอ่าเพื่อนรุ่นน้องอาจารย์คนนี้ เนื่องจากท่านเสียชีวิตไปแล้วเราเราก็ต้องให้เกียรติครอบครัวเขาด้วยโดยการไม่เอ่ยชื่อเขาเนาะ
ครับอาจารย์
ครับก็เรียนวิชารุ่นรุ่นหลังอาจารย์หลังหลังนานมากก็คือ เจ็ดแปด ปีแต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยอาจารย์ท่านก็ปล่อยละอาจารย์อาจารย์ที่เป็นปรมาจารย์ที่สอนวิชาอาจารย์นะครับท่านเสียชีวิตไปแล้วนะเสียชีวิตไปเก้าปีละ
อือฮึ
ปีสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ยก็ได้ครอบมือประสิทธิ์ประสาทให้กับอาจารย์ท่านนี้
ครับ
ซึ่งก็ในสายตาของอาจารย์เนี่ยถือว่า ยังเขายังอ่อนภูมิมาก เพิ่งจะเรียนได้แค่ปีสองปี
อืม
ก็ได้รับการครอบเข็มเข้าวิชาแล้วเนื่องจากว่าอาจารย์ท่านเมตตา
ครับ
นะครับ ก็หลังจากอาจารย์เสียชีวิตไปแล้วจนเสร็จงานศพเนี่ย อาจารย์ท่านนี้ก็มาเปิดสำนักสัก เปิดได้เดือนเดียว
ครับ
ด้วยความที่เขาก็มีเลือดอาจารย์ในตัวนะว่าเราก็อยากจะช่วยคน คนเป็นครูบาอาจารย์อยากจะช่วยคนให้ให้พ้นทุกข์ให้เจอแต่สิ่งที่ดี
อืม
บังเอิญเขามีลูกศิษย์มาหาบอกว่าโดนของเล่าให้ฟังว่าโดนของมีอาการที่ปวดหัวปวดตัว
ครับ
ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
อืม
คุมดีคุมลาย อาจารย์ท่านนั้นก็โทรมาเล่าให้ฟัง
ครับ
เราก็ได้ห้ามปรามไปบอกว่าก็ดูให้ดีก่อน หรือถ้าทำอะไรเราควรจะทำในที่ทางของเราด้วยความมั่นใจของเราทำหนักจากจากเบาไปหาหนัก
อืม
เช่นเสกน้ำมนต์หรือว่าใช้คาถาถอดถอนต่างๆถอนโบสถถอนเสมาทำให้เขาก่อนก็แนะนำแนวทางไปแต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นด้วยความที่เขามั่นใจว่าเขาเข้าวิชามาเขาเป็นอาจารย์คนหนึ่งเหมือนกันเขาไปถอนของให้ถึงบ้าน ซึ่งแน่นอนแหละมันไม่ใช่ที่ทางของเรา
อืม
อาจจะอยู่ในดงที่เรียกว่าต้องอาถรรพ์ต้องคำสาปมาก่อน
ครับ
เขาผูกเขามัดไว้อย่างดี <coughs> ก็ไปถอนของให้ผู้หญิงคนหนึ่งถอนคุณไสยให้ตามความเชื่อว่าโดนคุณไสยซึ่งซึ่งจากอาการที่ฟังมาเนี่ยต้องบอกก่อนนะหลายคนที่บอกว่าโดนคุณไสยเนี่ยร้อยละเก้าสิบไม่ได้โดนแต่ว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นเองจากจิตใจจากอาจารย์เจ็บเจ็บป่วยอะไรต่างๆแต่เท่าที่วิเคราะห์แล้วเนี่ยน่าจะโดนผู้หญิงคนนี้น่าจะโดน
อืม
<coughs> ก็ไปเลยก็มาเล่าให้เราฟังก่อนที่จะไปนะเราก็ด้วยความเป็นห่วงเราก็เตือนเตือนไปก็ไปคนเดียวนั่นแหละนะอาจารย์ท่านนั้นก็ไปคนเดียวพอไปถึงก็ทำตามที่คิดว่าจะช่วยเขาได้
ครับ
เสกน้ำมนต์ถอนหรืออะไรต่างๆสวดไล่สวดอะไรไปนะครับปรากฏว่าคืนนั้นเอ่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอย่างหนึ่งอาจารย์ท่านนั้นเสียชีวิตภายในวันนั้นเลย
หือ
หลังจากกลับถึงบ้านทั้งที่เป็นคนหนุ่มนะก็เป็นรุ่นน้องอาจารย์
ครับ
ครับตอนนั้นอาจารย์เพิ่งจะสามสิบปลายๆสี่สิบต้นๆน้องคนนั้นก็น่าจะสามสิบต้นๆเองอาจารย์ท่านนั้นสามสิบต้นๆยังหนุ่มยังแข็งแรงอยู่เลย
อ้อ ครับ
ก็โทรคุยกันปกติแต่คืนนั้นเสียชีวิตทันทีเลยครับโดยที่ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครได้ตั้งหลักตั้งตัว
อ้อ
นี่ก็เกิดจากความประมาทแล้วข้อหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ศพนี้ก็ฉีดยาแล้วก็ไว้ในโรงเย็นทีนี้เนื่องจากว่าเป็นอยู่เขตลาดกระบังไม่ใช่เขตเมืองชั้นในที่ห้ามเปิดโลงเดี๋ยวนี้ในกฎของคณะสงฆ์หลายๆวัดห้ามเปิดฝาโลงดูหน้าศพแล้วถูกไหมื
อ ม
แต่อันนั้นยังเปิดได้แล้วเป็นโรงเย็นด้วย
ครับ
ชักโลงมาคนก็ไปมุงกันเนาะเขาเปิดสำนักได้เดือนหนึ่งก็พอจะมีลูกศิษย์ลูกหาบ้างไงลูกศิษย์ก็อยากเห็นหน้าอาจารย์สุดท้าย อาจารย์ไม่ได้เข้าไปหรอก อาจารย์ก็นั่งอยู่วงนอก นั่งคุยกับอาจารย์ท่านอื่นๆอยู่ วงแตกครับ
ทำไมอาจารย์
ทุกคนที่เข้าไปดูศพ ฮือกันออกมาแบบหนีกันออกมาแบบว่า เหมือนหนี หนี หนีความน่ารังเกียจอะครับ
อ้อ
อา คือเหม็นมาก
ครับ
คนที่เล่าให้ฟังนะบอกเหม็นมาก แล้วก็ตัวนี่แบบเน่าแบบ
หือ
สามวันอยู่โรงเย็นนะครับ หีบศพด้วย ปกติก็ควรจะแห้งไปหรือเขียวดำ
อ้อ
ๆ ไปใช่ไหม เหม็น เล็บ เล็บนี่ดำแบบสนิทเลยอะ ก็เป็นผลจากคุณไสยที่ ที่ย้อนกลับ ที่ว่าต้นเรื่องก็ถามเรื่องคุณไสยย้อนกลับนี่แหละว่า ย้อนกลับมาเข้าตัวเขาเอง
ครับ
โดยที่เขาอาจจะประมาทลืมกันตัวเอง ลืมไปว่าตัวเองยังไม่ได้เข้มแข็งมากพอ ยังไม่ได้มีประสบการณ์เชี่ยวชาญมากพอ
อืม
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องกันตัวเองก่อน ให้พ้นจากภัยนั้น ๆ แล้วถึงจะไปช่วยคนอื่นได้
ครับ
อ่า คุณขึ้นเครื่องบิน ออกซิเจนหมด ไอ้สายออกซิเจนหล่นมา เขายังบอกให้ติดให้ตัวเองก่อนที่จะเอาออกซิเจนให้เด็ก
ถูก
อา คุณก็ต้อง ต้องป้องกันตัวเองก่อน อันนี้แหละคือทำให้พวกเราที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้บทเรียนจากครั้งนั้นมาเช่นกันว่า เราจะทำอะไรเราก็ต้องยั้งซึ่งความไม่ประมาทนะครับ
ครับ ครับ
อา ก็ แต่ในส่วนประสบการณ์เรื่อง เรื่องผี เรื่องวิญญาณเนี่ย อาจารย์ไม่ค่อยมี
ไม่เป็นไรอาจารย์ อาจารย์ผมขออนุญาตย้อนถามเรื่องเมื่อสักครู่นี้ก่อนได้ไหม
ครับ ครับ
เอ่อ เรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้น่าสนใจอาจารย์ เอ่อ อาจารย์ที่เป็นรุ่นน้องของอาจารย์เหน่งเนี่ยนะครับ ไปแก้ของให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านไปแก้ถึงที่บ้านเลย
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ลักษณะการโดนของเขาโดนอะไรมาอาจารย์
ถ้า ถ้า เท่าที่วิเคราะห์ก็โดนคุณผีนั่นแหละ
อ้อ
ครับ โดนคุณผีที่เป็นคนกระทำมา อาจจะไม่ได้ทำให้ถึงตายก็แค่ฟั่นเฟือน
ครับ
ดั้งเดิมนะครับ เพราะเขาก็มีชีวิตอยู่ได้ แค่อาการนี้เกิดขึ้นมาเป็นครั้งเป็นคราว
อะฮะ
ทีนี้เนี่ยคนที่กระทำเนี่ยก็ย่อมมีวิชา อาจจะเป็นวิชาทางแขกด้วยซ้ำไป ย่อมมีวิชาที่แก่กล้าและใช้ผีมาทำ
ครับ
ทีนี้การที่เราอ่อนโลกกว่า เราอ่อนประสบการณ์และอ่อนวิชากว่าเขา เราดันไปลบหลู่เขาด้วยการไปถอนของที่แบบว่า
อืม
เราก็ไม่ได้มีการเซ่นสรวงบวงสรวงอะไรต่าง ๆ หรือบอกกล่าวให้เขาออกไปดี ๆ อย่างที่อาจารย์บอกว่า ก็ต้องเบาไปหาหนัก
ครับ
อืม ใน แต่ในปัจจุบันอาจารย์ไม่ได้รับถอนของเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าอาจารย์ได้ศึกษาวิชาในดง ซึ่งเป็นวิชาของโลกวิญญาณ
ครับ
ข้อห้ามอย่างหนึ่งก็คือห้ามกระทำให้ดวงวิญญาณต่าง ๆ ได้รับความเจ็บปวด
อื
เพราะเราจะต้องผูกพันและใช้
ม
ใช้แรงของดวงวิญญาณต่าง ๆ เหล่านั้นน่ะมาให้คุณกับตัวเรา ส่ง ส่งเสริมให้ลูกศิษย์ครับ
ครับ แล้วอาจารย์ท่านนั้นที่ไปแก้ของจากผู้หญิงคนนั้นเนี่ย แก้ของได้ไหมครับ?
ยังไม่ได้พิสูจน์ทราบเรื่องนั้นครับ
อืม
มาเสียชีวิตก่อน
ตรงที่น่าแปลกก็คือพอไปแก้เนี่ยตอนเช้าถูกไหมอาจารย์ไปแก้ของตอนเช้า
ก่อนตอนบ่าย
ตอนบ่ายพอตกเย็นมาเสียชีวิต
ใช่แล้วเย็นตาย เสียชีวิตเลยครับ
แล้วทางการแพทย์เขาได้บอกไหมฮะว่าเสียชีวิตเนื่องจากสาเหตุอะไร
หัวใจล้มเหลว ตามฟอร์มเลย
หัวใจล้มเหลว
ใช่
อืมแล้วที่แปลกไปมากกว่านั้นก็คือแน่นอนแหละฮะพอคนเสียชีวิตฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็อยู่โรงเย็นเนี่ยโอ้โหผมว่าคือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมผมผมตีเป็นสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะที่ศพจะเน่า
ที่จะเน่าใช่ แล้วไม่ใช่คนรูปร่างใหญ่
หรอ
คนหุ่นปกติครับผม
อ๋ออาจารย์ตามความเชื่อเขาบอกว่าถ้าคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยปลายมือดำปลายขาดำหรือว่าหน้าดำตรงหูดำอะไรเงี้ยเขาเชื่อว่าโดนของจริงไหมอาจารย์
ต้องดูลักษณะของการเสียชีวิตด้วย เช่น เช่น คนที่โดนยา กินยาฆ่าตัวตาย หรือต่าง ๆ ก็อาจจะทำให้มือเขียวเล็บเขียวได้
อ๋อ
แต่อันเนี้ยภายใน สาม วัน จริง ๆ ดำตั้งแต่วันแรกแล้ว เห็น เห็นภรรยาเขาบอกนะครับ ดำตั้งแต่วันที่ตายแล้ว
ครับครับ
ก็ ก็ ก็สันนิษฐานได้ว่าโดนของย้อนกลับ ซึ่งเป็นคุณ คุณผี ซึ่งมีความรุนแรง
โอ้โห
ครับ
อาจารย์เราเรา
ยิ่งกว่าโดนยาสั่งอีกนะ
หรออาจารย์
ครับ ยาสั่งนี่ยังมีเวลานะ มีเวลา มีการรู้ตัวล่วงหน้าว่า เฮ้ย โดนยาสั่ง หายามาถอน หาผงอะไรมากินได้
คืออย่างนี้อาจารย์ด้วยด้วยความไม่รู้แล้วกันอาจารย์แล้วก็
ครับ
ด้วยความที่โลกมันมันมันหมุนไปเร็วเทคโนโลยีเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ว่าในหมวดของความเชื่อของเรื่องการโดนของหรือว่าการทำของใส่ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่แล้วไอ้คำว่ามีอยู่เราก็ไม่รู้หรอกฮะด้วยความที่เราไม่มีเซนส์หรือว่าเราไม่ได้ร่ำเรียนมาทางสายนี้อยากจะรู้ว่าเป็นวิทยาทานแล้วกันอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคนที่โดนยาสั่งเนี่ยอาจารย์อาการเขาจะเป็นยังไง
เอ่อ แล้วแต่ แล้วแต่ยาที่สั่งด้วยนะ เช่น บาง บ ยาบางชนิดสั่งซ้ำ ห้ามกินเหล้า สั่งซ้ำด้วยการห้ามกินแกงเขียวหวาน
อืม อ๋อ
ถ้าเคย ถ้าใส่ในแกงเขียวหวาน แล้วมื้อต่อไปจะอีกกี่ปีก็ช่าง ไปกินแกงเขียวหวานชนิดเดิมที่มีเครื่องปรุงเหมือนเดิม มันจะเหมือน memory ที่ ที่จำไว้ แล้ว จะส่งผลทำให้พิษนั้น
อ๋อ
รุนแรงขึ้นมา เพราะยาสั่งนี้ผสมกับระหว่างยาพิษกับคุณไสยผสมกัน ไม่ไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวนะ อาจารย์ในการทำยาสั่งก็คือมันจะเป็นผงอย่างนี้เหรอฮะ
ทำออกมาเป็นผงครับ ใช้สมุนไพร
อ๋อแล้วก็ไปโรยใส่อาหารที่จะทำยาสั่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อุ้ย
ส่วนหนึ่งเป็น ม เป็นสมุนไพรครับ
อ๋ออ๋อ
ก็แก้ด้วยสมุนไพร อย่างพวก อ่า ถ้ารู้ตัวทันนะ ก็กินพวกรางจืดตามเข้าไป
ครับ
ครับ ก็จะช่วยได้ครับ
อ้อ อ้าว แต่ทีนี้โอเค ในเมื่อถ้าอาจารย์บอกว่ายาสั่งเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ทำควบคู่กับคุณไสย
ควบคู่กับคาถาอาคม ใช่ครับ
อ้าว แล้วถ้าเรากิน อ่า ว่านรางจืดไปแล้ว โอเคแหละ มันหักล้างกันระหว่างว่านตัวนั้นกับว่านตัวนี้ แล้วทีนี้ในเรื่องของคุณไสยเนี่ยอาจารย์เราจะแก้ยังไงเอา
ในส่วนของยาที่ทำให้ ทำให้เสียชีวิต อันนี้ก็หักล้างกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังไม่เสียชีวิตตอนนั้นแน่ ๆ ก็อาจจะหลง หลงเหลืออาการฟั่นเฟือน บางคนที่เห็นคนบ้าเดินข้างถนน บางที บางทีเขาก็ไปทำผิดครูมา หรือบางทีก็โดนของโดนอะไรมาก็มี ใช่ไหมครับ
อ๋อ
หรืออาการพร่ำ ๆ เป๋อ ๆ อันนี้ญาติพี่น้องก็ต้องคอยสังเกตอาการ แล้วก็ เพราะเจ้าตัวมักจะไม่รู้ตัวและไม่เชื่อว่าตัวเองยังมีของไม่ดีอยู่ในตัว
อืม
ก็ต้องให้ญาติพี่น้องช่วยกันบอกให้เข้าใจครับแล้วก็พาไป
อืม ครับ
คราวนี้ก็ต้องรักษาด้วยคาถาอาคมแล้ว
อา
อ่าไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำมนต์เจ็ดขัน
โอเค
อ่า การทำสะเดาะเคราะห์ต่าง ๆ โดยวิธีกรรม แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คุณ ผ ผีนี่ก็ฉลาดนะ
ทำไมอาจารย์
พอไปถึงวัดไปหาครูบา หรือไปหาครูบาอาจารย์เนี่ย ผีไม่อยู่ ออกแล้ว
อ้าว
พอกลับมาอยู่บ้านเข้ามาใหม่
เหรอ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันเลยแก้ครั้ง ที่เขาบอกแก้ครั้งเดียวไม่หายต้องมาสวดบ่อย ๆ ก็ ก็มี มีส่วน
อื
ครับว่า ว่าว่าเขาพัฒนาตัวเองไปเหมือนกันครับ
ม ครับ อาจารย์อันนี้คือยาสั่งแล้วยาเสน่ห์แหละอาจารย์
พวกยาเสน่ห์ก็มักจะเกิดจากพืชนะครับ เท่าที่ มีหลายชนิดเกิดจากคาถาอาคมด้วย เกิดจากพืชที่นำมาสกัดเป็นว่านยาน้ำมันอะไรต่าง
ครับ
ๆ เอามาก็ไม่ถึงกับป้ายหรอก แล้วหรือเกิดจากชิ้นส่วนของศพ
โอ้
เช่น น้ำมันพราย
โอ้
น้ำตาปลาพะยูน เป็นต้นนะครับ
แล้วจุดสังเกตแหละอาจารย์ว่า เอ้ย เราโดนยาเสน่ห์ปะเนี่ย เราจะดูยังไงอาจารย์
บางทีนะ อาจารย์เห็นผู้หญิงนะ มีสามีอยู่แล้ว สามีไปติดผู้หญิงคนอื่น เข้าข้างสามีเสียอย่างงั้น บอกแฟนโดนของ เอ่อ ช่วยสามี เอาจริง ๆ อะแฟนเจ้าชู้
อ้อ
แล้วก็อ้างว่าโดนของแต่
อ้อ
แต่อันนี้ถ้ากลับมาในโหมดของ อ่า ไสยศาสตร์ก่อนว่า สังเกตตัวเอง ตัวเองมักไม่สังเกตตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ก็หลงรักเขามาก เออ อยากจะอยู่กับเขา เห็น เอาเป็นว่าไม่เห็นหน้าเขา แต่หน้าเขาลอยมาตลอดเวลา คิดถึงแต่เขา
อืม
งานการไม่ทำ อันเนี้ยก็ อันนี้ก็เสียหายแล้ว อืม ลองคิดดูถ้าคุณไปอยู่กับเขาจริง ๆ อะ เขาได้คุณสมใจอยากแล้ว คุณเป็นผู้ชายแล้วคุณไม่ออกไปทำมาหากิน เกาะอยู่กับเขาตลอดเวลาเนี่ย เขาก็ไม่เอาคุณไว้เหมือนกัน
ครับ
อืม
โอ้ น่ากลัวจังเลยอาจารย์
ครับ
นะฮะ อาจารย์มีคุณผู้ฟังถามมาครับอาจารย์ เขาบอกว่าอาจารย์เหน่งคะ นอกจากรางจืดแล้วน้ำมะขามเปียกอะคะ ใช้ได้ไหม เพราะว่าบางคนบอกให้ใช้น้ำมะขามเปียกค่ะ
อัน อันนี้ไม่ ไม่เป็นที่ยืนยันครับ บางทีก็มีน้ำอย่างอื่น น้ำเจ็ดท่าก็มี
อ่า
น้ำหมาดำก็มี
ครับ
ผมว่ารางจืดแน่นอนสุด เรากินเข้าไปในตัว
อืม
ครับ
แล้วแต่ตำรับตำราใครเนาะอาจารย์
แล้วแต่ตำราใครตำรามัน อย่างน้ำหมาดำ เงี้ย ใครจะไปกล้ากิน เอาจริง ๆ
อา
ก็ต้องเอา เอา จับหมาดำที่มีลิ้นดำนะครับมาอาบ
โอ้โฮ
แล้วเอาน้ำนั่นน่ะแหละมาอาบตัวเองแล้วกิน
อ้อ
ครับ
ครับ
หรือว่าน้ำเจ็ดท่า เอาเวลาที่ไหนไปหาตั้ง เจ็ด ท่า
ครับ เออ ก็ถูกนะอาจารย์
อาผมว่าราง รางจืดหาง่ายกว่าครับ
อืม อาจารย์ครับ มีคุณผู้ฟังถามมาจากพี่บอลแดนใต้สยามอะครับ พี่นัทถามอาจารย์ให้หน่อยครับว่าทำไมห้ามกินของงานศพครับ
ครับผม ของในงานศพสำหรับเอาคนที่ไม่สักด้วยดีกว่า ไม่ว่าจะคนสักหรือไม่สัก เราต้องยั้งไว้ซึ่งความ อ่า ไม่ประมาทนะครับ
อืม
ของในงานศพอันที่ หนึ่ง เป็นของในงานอวมงคล
ครับ
อวะคือไม่ ถูกไหมครับ เป็นงานไม่ใช่งานมงคล
อือฮึ
ถ้าเป็นงานมงคลไม่มีใคร ใครห้ามคุณเลย บอกกินไปเลยเต็มที่เลย หอบกลับบ้านกินให้เป็นสิริมงคล
ครับ
แต่งานอวมงคล ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณเกี่ยวข้องกับความเศร้าโศกเกี่ยวข้องกับคนตาย
อืม อืม ครับ
และคนที่มีวิชาการต่าง ๆ ที่เป็นวิชาคุณไสยมนต์ดำ
ครับ
มักจะใช้งานเหล่าเนี้ยเป็นการทดสอบวิชากับคนที่ไม่รู้จัก
อื
แต่เขาไม่ไม่ค่อยทำในงานบวชงานแต่งซึ่งเป็นงานมงคล
ม
เนื่องจากให้เกียรติเจ้าภาพเป็นงานมงคล มีพระมีอะไรอยู่ในงานที่เป็นมาสวดสิ่งที่เป็นมงคลให้ อันนี้ข้อ
อ้อๆ
หนึ่ง นะครับ ข้อ สอง ในงานศพเจ้าภาพก็มีความเศร้าโศก บางทีก็จ้างแม่บ้านมาทำ หรือว่าทำเองก็ดี บางทีทำตั้งแต่กลางวันแล้ว อาหารต่าง ๆ เหล่านั้นน่ะ ทำตั้งแต่กลางวัน ทำตั้งแต่บ่าย
ครับ
แล้วเราไปฟังพระสวด ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม อาหารเหล่านั้นอาจจะบูดได้
อืม
แล้วก็ไม่รู้มือใครต่อมือใครเอาของไปใส่ เอายาไปใส่ คุณกินไปท้องเสีย ท้องร่วงไม่สบาย อ่าอันนี้หลักการเลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าจำเป็นต้องอยู่ในงานศพ เดี๋ยวนี้แจกเป็นกล่อง เป็นกล่องสำเร็จรูป
อ้อ ได้ไหมอาจารย์?
กินไปเถอะครับ ใช่ หอบกลับบ้านไปกินเลย อาแต่โดยส่วนตัวอาจารย์ไม่
อา
ไม่ค่อยกินครับ
ครับ
เพราะเราอยู่ในงานเต็มที่ก็ชั่วโมงเดียว
อื
ครับ
มๆๆ นะครับ ผมว่าก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะอาจารย์เนาะ แล้วก็มี
เชื่อให้มีเหตุผล
คุณผู้ฟังท่านหนึ่งถามมาว่า
ครับ
คนโดนของจะมีอาการยังไง คือ คือ คือผมขออนุญาตอย่างงี้ ตามที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่า อ่า ลองสังเกตคนในบ้านดูก่อนว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่า ผมว่า ผมว่าถ้าคนโดนของจริงอาการมันแสดงอยู่แล้วแหละอาจารย์ถูกไหมครับ?
ขั้นตอนแรกเลย คือมันแสดงอาการให้ผิดเพี้ยนไปกลางคืนตื่นขึ้นมานั่งสวดอะไรงึมงำเป็นต้น
อืม
จากชีวิตที่เขาที่ไม่เคยทำ แล้วอยู่ ๆ เขาทำจากหน้ามือเป็นหลังมือในกะทันหันเนี่ย
อ้อ
ก็ให้สังเกตก่อนว่าอาจจะโดนของ แต่ขั้นตอนแรกก็ควรจะพาไปโรงบาลก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับ
ต้องพาไปหาหมอก่อนนะหมอแผนปัจจุบัน
หรือบางคนปวดนู่นใช่ปวดนู่น
อืม
เจ็บนี่ เจ็บไม่มีสาเหตุ แล้วก็นึกว่ามีผีมาอยู่ตรงหัวไหล่เป็นต้น แล้วปวด ปวดกระดูก ปวดไปหมดเลย ไปหาหมอ หมอก็วิเคราะห์ไม่ได้ ก็ลองเปลี่ยนที่ดู
ครับ
อา
อืม ไปลองหมอทางแผนปัจจุบันก่อน ถ้าไปตรวจหลายโรงบาลแล้วยังหาสาเหตุไม่ได้
ใช่ครับ
อ้าว อันเนี้ยไม่ว่ากัน จะไป ห จะไปหาในเรื่องของความเชื่อ
หาครูบาอาจารย์ทางความเชื่อ
ได้เลย
แต่ เราวิชาการเหล่านี้วิชาการถอนของครูบาอาจารย์ทุกที่
อา
จะสอนไว้เหมือนกันหมดคือห้ามเรียกเงิน
อื
อ่าถ้าที่ไหนเรียกคุณเรียกเงินคุณเป็นหมื่นเป็นแสนหรือว่าต้องโอ้โหไปทำพระสะเดาะเคราะห์นะสร้างพระหน้าตักเท่าเท่าตัวเองเท่าอายุหรืออะไรต่างๆเสียเงินหลายหมื่นเป็นแสนเนี่ยไม่ใช่
ม ครับ
ครับ
อ้อ อะ นะฮะ เอาอีกคำ สักคำถามหนึ่งแล้วกันนะอาจารย์เนาะ
ได้เลยครับ
นะฮะเอ่อ พี่เอ หนุมานเชิญธงเนี่ยถามมาว่า พี่นัทฝากถามอาจารย์ว่า ถ้าลืมกินฟักไปแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรไหมครับ คนที่สักยันต์
คนที่สักยันต์อันนี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยคือจากประสบการณ์ตัวเองนะ
ครับ
อาจารย์กิน
อา อ้าว อาจารย์กินด้วย
อาจารย์กินฟักอร่อยต้มแกงเขียวหวานใส่แกงไก่
<laughs>
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ข้อห้ามคนโบราณมักไม่ค่อยอธิบาย
อา
ว่าห้ามเพราะอะไรสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหมีหลายความเชื่อเรื่องเรื่องฟักมะเฟืองน้ำเต้าเนี่ยฟักเปรียบเสมือนเอ่อนมของนางฟ้า
ครับ
นมผู้หญิง
อืม
เลยไม่กินมะเฟืองเหมือนอวัยวะเพศสตรีความคล้ายคลึงของรูปลักษณ์
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่มันไม่ต้องมีเหตุมีผล
อืม
กับอีกความเชื่อหนึ่งคือฤทธิ์เย็นของมัน
อืม
การสักเป็นฤทธิ์ร้อนอ่าสมุนไพรเหล่านี้พืชพืชเหล่านี้มีฤทธิ์เย็นกินไปแล้วอาจจะต่อต้านกันหรือบางคนบอกว่าอุ๊ยสักน้ำมันแล้วหนาวจับขั้วกระดูกเพราะคุณไปกินฟักหรือเปล่า
อื
สักมาแล้วเป็นไข้เพราะคุณไปกินพวกแตงต่างๆซึ่งมีฤทธิ์เย็น
ม ครับ
อันนี้อันนี้อ่าพอมีเหตุผลรับฟังได้
ครับ
กับอีกเหตุผลหนึ่งคือสิ่งเหล่านี้เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่หักล้างกับฤทธิ์ของว่านบางตัวบางชนิดที่อาจารย์ผสมลงไป
อืม อ้อ
พอนี้พอฤทธิ์ของว่านโดนหักล้างไปพุทธคุณของว่านก็ไม่เกิดอิทธิฤทธิ์ของว่านก็อาจจะไม่เกิดหรืออาจจะเกิดได้น้อยแต่ไม่ต้องกลัวถ้าบอกว่าเผลอกินไปในเมื่อฤทธิ์การสักมันเป็นฤทธิ์ของว่านยาบวกกับฤทธิ์ของคาถาอาคมและแรงครูเพราะฉะนั้นต่อให้ฤทธิ์ของว่านยาคุณอย่าไปยึดติดเรื่องภายนอกว่านยาอย่าไปยึดติดวันใดวันหนึ่งที่คุณหาว่านยาไม่ได้คุณจะรู้สึกแย่เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ยึดติดคุณจะไม่รู้สึกแย่
อืม
ฤทธิ์ว่านที่โดนหักล้างไปแล้วไม่ต้องกลัวนะครับฤทธิ์ของการสักเสกแรงครูยังอยู่ครูไม่ทิ้งศิษย์เพราะคุณกินฟักแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
อ้อ
ถูกไหมครับ
โอเค ถูก อะอะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ได้ไปหักลบหักล้างความเชื่อของที่อื่นเนาะ นะครับ ผมว่าแต่ละพื้นที่ก็
ครับผม
ก็ ก็มีความเชื่อแตกต่างกันไปแล้วกัน
ใช่ใช่
นะครับ อ้าว วันนี้ได้ความรู้จากอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ครับผม
เอ่อโอ้โฮ
ถ้ามีโอกาสก็จะมาขยายความให้ฟังต่อในเรื่องของหรือว่าใครใครสงสัยศาสตร์ของด้านด้านการสักหรือว่าข้อห้ามต่างๆฝากคำถามทิ้งไว้ที่คุณนัทก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบไลฟ์สดแบบเนี้ยอ่ามาโฟนสดแบบนี้ตอบเป็นครั้งคราวแล้วกันครับ
โอ้โฮขอบคุณมากอาจารย์ โอ้โฮ ตอนนี้ถามกันเข้ามาเพียบเลยอาจารย์ ผู้หญิงสักได้ไหมคะ?
ผู้หญิงผู้ชายสักได้หมดครับ สมัยนี้ผู้หญิงทำงานเก่งกว่าผู้ชายอีก ต้องออกนอกบ้านไปทำงานยิ่งกว่าผู้ชาย
อา
สมัยก่อนผู้หญิงอยู่บ้านไม่มีความจำเป็นต้องสัก อยู่บ้านน่ะเลี้ยงลูก
อืม
ผู้ชายต้องออกไปรบไปทำสงคราม แต่เดี๋ยวเนี้ยการทำสงคราม สงครามในสมัยนี้ก็คือการออกไปทำมาหากินพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสักเยอะกว่าผู้ชายอีกครับ
ครับ อื้อฮือ นะฮะ อ้าว อาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเรา แล้วก็นำเรื่องราวของคุณไสยย้อนกลับมาเล่าให้พวกเราฟัง ทีนี้เชื่อว่าหลายคน ผมบอกก่อนนะฮะว่าอาจารย์ อาจารย์เหน่งเนี่ยนะฮะ ตามที่ข้อมูลเนี่ยที่ได้มา แล้วก็วันนั้นที่ไปสัมภาษณ์อาจารย์มาเนี่ย อาจารย์สักให้กับดาราฮอลลีวูดด้วยนะฮะ
อ๋อ ครับ
สตีเวน ซีเกิล ซิที่ตัวใหญ่ๆอะครับ อาจารย์ อาจารย์จำวันนั้นได้ไหมว่าเขามายังไงอาจารย์
โอ้โฮ มันเหมือนแรงกดแรงดึงดูด Law of Attraction
ครับ
ตั้งแต่ผมเป็นอาจารย์สักใหม่ ๆ ผมก็ดูหนังของเขานะ เขาเล่นหนังแอกชันคนเดียวนี่ โอ้โฮ ล้มทั้งกองทัพเลย
อ้อ
เราก็นึกในใจ <tsk> แหม ถ้าคนนี้เข้ามาสักนะ มึงเอ๊ย ขอโทษนะ ระเบิดระเบ้อแน่เลย เออ
เออ
แล้วที่สำนักเก่าผมก็จะมีกระจกกั้นอยู่แผงหนึ่งก่อนถึง ก่อนออก มองออกไปข้างนอกมันจะมีกระจกแล้วมีผ้ายันต์ติดเต็มไปหมด จะเหลือช่องเล็ก ๆ ให้ผมมองลอดออกไปเวลามีใครเดินเข้ามา
ครับ
ผมก็นั่งสักอยู่ ตึ๊บ ๆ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  มองลอดช่องออกไป มาในชุดคอจีนสีดำ ชุดที่คุณเห็นกันเป็นประจำอะ
อืม
เดินเข้ามา ดุย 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 เฮ้ย
อ้อ
ฝันไปเปล่าเนี่ย
เออ ๆมามาจริง
เออ ใช่ แล้วบอดี้การ์ดเต็มไปหมดเลย มาตามหลังมาเต็มเลย แล้วก็ยืนกันตามต้นไม้ตามเสาไฟ แต่ไม่เข้ามานะท่านเดิน
ครับ
เดินเข้ามา สอง คนกับคุณโจ คัมมิง คุณโจ คัมมิงจะเป็นคนเขียน Lonely Planet อ่า หนังสือ Lonely Planet คนแรกของประเทศไทย
อ้อ
เอ่อ เป็นคนมาแปล มานั่งคุยกับผม สอง ชั่วโมง เรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณของทิเบตอะไรต่างๆ ผมไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ผมก็ตอบกำปั้นทุบดินไปเรื่องจิตวิญญาณมันคนละความเชื่อกันน่ะ
ครับ
แต่ละคนก็คนละมุมมอง เขาบอกว่าเขาอยากให้ผมเป็นอาจารย์ที่เป็นมนุษย์คนแรกและคนเดียวของเขา
โอ้
แล้วเขาเรียกผมว่าพี่ชาย
ครับ
ตอนนั้นท่านอายุ หกสิบสี่ ตอนนี้น่าจะ เจ็ดสิบ แล้ว
อ้อ ๆ
เรียกผมว่าพี่ชาย ผมก็เขินเลยแหละ ผมไปสักประมาณให้ท่านประมาณ เจ็ด ครั้งได้มั้ง จนเอา เอาลูกเอาเต้ามาสักกับผมอะครับ
เหรออาจารย์
ใช่
โอ้โฮ อะ บอกหน่อยว่าตอนนี้สำนักเนี่ย อาจารย์เหน่งไทยสักยันต์เนี่ย
ครับ
อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
โอ้ ตอนนี้มาง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ อยู่อ่อนนุช สามสิบ ครับ เข้าอ่อนนุช สามสิบ มาแค่ หนึ่งร้อย เมตร บ้านอยู่ซ้ายมือเลยครับ ก็จะมีชื่อบ้านด้วย ใช้ชื่อคำว่า คุ้มมันตารัก
ครับ
ก็อันนี้ก็เกิดจากเรื่องของไสยศาสตร์นั่นแหละชื่อ
อ
ชื่อบ้านนะคุ้มมันตารัก
ื ม
มันตราก็คือเวทมนต์คาถา
ครับ ครับ
บางทีฝรั่งฟังแล้วก็เข้าใจว่ามันตราก็คือมนตรา
อืม ครับ
คำว่ารักก็คืออารักษ์รักษา แสดงว่าสถานที่แหล่งเนี้ย
อา
ถูกพิทักษ์ด้วยมนตรา
โอเค อาจารย์มีเพจ
ครับ
Facebook ไหมฮะ
ก็เพจ เฟซบุ๊ก อาจารย์เหน่งไทยสักยันต์เลยครับ
โอเคได้ครับอาจารย์ อาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณมากนะครับ
ยินดีครับคุณนัทครับ
แล้วก็อาจารย์รักษาสุขภาพนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ได้ครับ
แวะเวียนไปหาครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ฝากความคิดถึงถึงทุกคนด้วยนะครับแล้วก็
ได้ครับอาจารย์
สวัสดี เอฟ ซี รายการคืนเผาผีทุกคนด้วยนะครับ
ครับ อาจารย์ ขอบพระคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ